สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกชาพีนะคะ วันนี้กชาก็มาเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ วันนี้จะออกนอกสถานที่นิดนึงนะคะ กับการ ทำนายดวงในไพ่วันนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ จะเป็น คลิปที่กชาเคยได้ลงไว้นะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากบอกนะคะว่าเป็นการสื่อถึงพลังจิตนะคะ ของคุณคนหนึ่งนะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ ว่าพลังจิตลึกๆของเขานะคะ ข้างในเนี่ยเป็นเช่นไรนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูไพ่ใบแรกนะคะ ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ เป็น Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ก็เป็น Two of Swords นะคะ ใบต่อมาค่ะ เป็น Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ Ace of Pentacles ค่ะ ก็ไพ่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ King of Cups นะคะ วันนี้นะคะเป็นพลังงานของ ใครบางคนนะคะ ที่มีในส่วนของความรู้สึกดีๆนะคะ ที่นำถ้วยนี้นะคะ เป็นอัศวินนะคะ ถือถ้วยนะคะ แล้วก็ขี่ม้าขาวนะคะ เขาคนนี้นะคะมีความรู้สึกที่ดีนะคะ ต่อคุณเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี อัธยาศัยดีนะคะ วันนี้นะคะเขาได้ขี่ม้าขาวมามอบถ้วยให้คุณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณคนนี้ ใจลึกๆแล้วนะคะ เขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ เขาอยากนำสิ่งดีๆมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มามอบให้คุณ หรือว่าเป็นการที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าไพ่ใบต่อมานะคะ อันนี้กดชาสับแล้วนะ แล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ออกมานะคะ เป็นไพ่สองดาบนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นจิตใต้สำนึกหรือว่าใจลึกๆของเขานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่า เขาเนี่ยนะคะยังคงนิ่งอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เนื่องด้วยนะคะ เขา อาจจะมีในส่วนของเหตุผลนะคะ ในบางประการนะคะ ที่มัน ปิดกั้นในความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีต่อคนนี้นะคะ แล้วก็ มันเป็นความรู้สึกที่ยัง ตัดคุณไม่ได้นะคะ ในความรู้สึกลึกๆข้างในจิตใจของเขานะคะ มันจะเป็นไพ่ตรงนี้นะคะ สองดาบนี้นะคะ แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกให้ดีกับคุณไหม เขาจริงๆเขามีความรู้สึกที่ ชอบคุณนะคะแล้วก็อยากจะมีในส่วนของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนกับเขายังตัดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ในจากหัวสมองเขานะคะเขาก็เลยจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ค่ะแล้วไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะเด็กถือเหรียญนะคะเขาคนนี้นะคะก็เป็นคนที่มีความมั่นคงคนหนึ่งนะคะหรือว่ามีฐานะที่มั่นคงนะคะ เนื่องจากว่า เขาอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือว่าได้รับมรดกตกทอดมาก็ตามนะคะแต่เป็นคนที่ตามหน้าไพ่เป็นคนมีฐานะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะทำอะไรเนี่ยก็จะมักประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเด็กเหรียญนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะถ้าถามถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่นะคะเขาก็ชอบความรักความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยนะคะซึ่งเขาก็ต้องการความชัดเจนด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคุณคนนี้นะคะแล้วเขายังเป็นคนที่ มีนิสัยแบบถ้าหากว่าคุณดีลกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะเขาก็จะมีนิสัยในลักษณะโทษค่ะในลักษณะเด็กนะคะหรือถ้าหากว่าคุณดีลกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะหรือว่าแก่กว่าคุณเนี่ยนะคะคุณคนนี้นะคะรูปร่างลักษณะเขาอาจจะมีนิสัยเป็นเด็กได้นะคะ แล้วก็เขาชอบความชัดเจนเขาก็แค่ต้องการความชัดเจนจากคุณนะคะเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรมอะค่ะ แล้วเรามาดูความหมายไพ่ต่อไปเลยนะคะ ค่ะแล้วไพ่ใบต่อมานะคะก็เป็นไพ่1เหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะในสำรับนี้นะคะ หมายถึงว่าคนคนนี้นะคะ เขาอะค่ะเป็นคนที่ชอบพัฒนาความคิดแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาชีวิตของเขาอยู่เป็นประจำนะคะซึ่งเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนเงินนะคะซึ่งเวลาเขาจะลงทุนลงแรงอะไรไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะหรือเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะได้มัก ในสิ่งที่เขาลงทุนลงไปนะคะไม่เสียเปล่านะคะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ชอบพัฒนาในเรื่องของ หน้าที่การงานใช่ไหมคะ แล้วก็พัฒนาความรู้ต่างๆนะคะ เงินแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาได้ตอบแทนเนี่ยมันก็จะเป็นเงินนะคะที่เขาลงทุนลงไปนะคะแล้วถ้าหากว่าถามว่าเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของคุณคนนี้นะคะกับคุณนะคะ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะจิตใจเขาเป็นคนจิตใจที่อยากคอยช่วย support คุณนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคู่รักกับเขาเนี่ยค่ะเขาก็ยินดีที่จะ support คุณนะคะโดย ในเรื่องของฐานะการเงินของเขานะคะ ค่ะแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะจะบอกว่าเนี่ยค่ะ ข้างนอกนี้นะคะ ท้องฟ้านี่จะแจ่มใสมากเลยนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ King of Cups ค่ะ แล้วก็ใบต่อมานะคะสำหรับไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ King of Cups นะคะ เป็นราชาถือถ้วยนะคะ เป็นเขานี่นะคะ คุณคนนี้เขาเป็นคนใจดีนะคะ จริงๆแล้วจิตใจเขาดีนะ แล้วก็เป็นคนที่ มีคนชื่นชมเขาด้วยนะคะ เขามีคนเข้าหาเยอะนะ คุณคนนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เขานิ่งแล้วก็เก็บอารมณ์อยู่นะคะ จนทำให้คน จนเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆอะค่ะ ได้ ดีนะคะ เขาจะใช้ในเรื่องของ จิตใต้สำนึกหรือว่าอารมณ์ของเขานะคะ ในการกักเก็บอารมณ์ที่มันรู้สึกมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ถ้าหากว่า เขาคนนี้นะคะ ชอบคุณนะ หรือว่ารักคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ ในส่วนของการพูดคุยนะคะ แต่เขาก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตามหน้าไพ่นะ เขาก็ดูคุณอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่า คุณคนนี้ เป็นชาวของธาตุลมนะคะ ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงธาตุน้ำนะคะ เขาจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่พอนะคะ กับไพ่ใบนี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับนี้นะคะ ก็คุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า อารมณ์เขาอะค่ะ เป็นคนที่นิ่ง ดูนิ่ง ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีนะคะ ถ้าเขาชอบเนี่ย เขาแสดงออกนะคะ ที่คุณสังเกตได้นะคะ เขาจะไม่นิ่งกับคุณแน่ ถ้าเขาชอบคุณนะ แต่ถ้าเขาไม่ชอบนะ เขาก็จะนิ่งๆเฉยๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่ ตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะคะ คุณคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ความ ลึกๆในใจของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ แล้ววันนี้เรามาดูพลังงานของคุณกันบ้างนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ค่ะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ อันนี้เป็นไพ่ของคุณนะคะ อันนี้กดช้าของเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ มันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะ ถึงมันจะเป็นไพ่การ์ตูนก็ตามนะคะ ไพ่ Judgment นี่นะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ บ่งบอกถึง การพิพากษาตัดสินนะคะ มีเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมมาเกี่ยวข้องนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะไพ่สื่อสารกับกฎชาว่าตามความรู้สึกนะคะ มันเป็นเหมือนกับWheel of Fortune นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนว่า คุณกับเขาคนนี้เป็นเหมือนกับคู่รักอดีตชาตินะคะแล้วกลับมาพบเจอกันในชาติภพนี้นะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะ ถ้า คุณเจอเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจนะคะกับเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าไพ่สื่อสารว่าคุณเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องคู่รักอดีตชาติมาก่อนเกิดมาพบกันชาตินี้นะคะ มันจะเป็นการตัดสินนะคะคุณอาจจะ รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนะคะกับ เขาคนนี้หรือความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ มันเหมือนมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะมันเป็นไปได้นะคะว่าภพชาติก่อนนะคะคุณได้กระทำผิดกับเขาคนนี้มานะคะหรือว่าสร้างกรรมไม่ดีมาต่อกันนะคะแล้วภพชาตินี้คุณมาเจอเขานะคะ มันก็เป็นการที่ กฎแห่งกรรมนะคะหรือว่ากรรมนะคะมันแสดงผลในชาตินี้นะคะอันนี้ตามหน้าไพ่นะที่กดชาติดูนะคะ ค่ะ มันก็เป็นพิพากษานะคะมันเป็นการที่สะท้อนย้อนกลับมาค่ะว่า ถ้าหากว่าคุณคิดว่า ชีวิตรักของคุณกับเขาเนี่ยมันมีอุปสรรค ต่อกัน ก็เป็นไปได้ค่ะว่าชาติที่แล้วคุณอาจจะกระทำ สิ่งที่ไม่ดีกับเขาไว้นะคะแล้วผลตอบแทนเนี่ย ชาติเนี้ยคุณก็ต้องมารับในชาตินี้อันนี้กดชาพูดตรงๆนะตามหน้าไพ่นะคะ แต่ดูไม่เป็นไรค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะกดชาเป็นกำลังใจให้นะคะเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะแล้วไพ่ใบต่อมานะคะเป็น Page of Wands นะคะเด็กไม้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงการมุ่งมั่นในการทำงานของคุณนะคะ ทำงานยัง ในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะทำให้ดีนะคะแสดง passion ตัวตนออกมานะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ มันเป็นการที่คุณจะพัฒนาฝีมือของคุณนะคะแล้วก็ศักยภาพของคุณเนี่ย ให้รุดหน้าขึ้นไปได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบมุทะลุเหมือนกันนะคะเหมือนกับว่ามุทะลุในที่นี้เหมือนกับว่า มีแรงบันดาลใจที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นคนดื้ออะค่ะในเรื่องของการทำงานคือแบบเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ได้นะคะก็ไพ่ก็บ่งบอกว่าแต่ว่าความตั้งใจของคุณเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะและในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่ดีนะคะคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอุปสรรคไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นขวากหนามหรืออุปสรรคใดๆเนี่ยคุณก็ผ่านมาหมดแล้วบุกตะลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะในเรื่องของความรักนะถือว่าเก่งคนคนหนึ่งเลยนะคะสุดยอดเลยค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman นะคะนานๆทีนะคะจะมีไพ่ใบนี้ออกมาสักทีนะคะ คุณเนี่ยตอนนี้นะเป็นคนที่ปรับความสมดุลให้กับตัวเองนะคะตามหน้าไพ่นะคุณมีความสงบนิ่งนะคะในจิตใจนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ย คุณ น่าจะมีในเรื่องของ ประเด็นนะคะในส่วนของ เรื่องส่วนตัวของคุณนะกับคนที่คุณดีลไว้อะนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่า ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าเหมือนเขาอยากให้คุณต้องการพักผ่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ห้อยหัวลงเนี่ย แต่คุณก็ตระหนักรู้นะว่า สิ่งไหนดีไม่ดีต่อจิตใจคุณนะคุณเป็นคนที่ ตระหนักรู้คุณอาจจะผ่านเรื่องราว นะคะมามากมายก่ายกองนะคะแล้วก็ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้เสียสละนะคะในบางสิ่งบางอย่างนะเป็นคนที่ทนต่อสถานการณ์นะคะทั้งที่ บางสถานการณ์เนี่ยความรักตรงเนี้ย มันไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะคุณก็ยังจะต้องทนนะคะอดทนนะคะ แต่ไพ่ใบเนี้ยมันลึกๆของคุณน่ะมันมีความรู้สึกว่า คุณก็รู้แหละว่าบางสถานะมันไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะแต่ คุณก็ เหมือนกับแบบว่าสักวันหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องการที่จะพัก ในส่วนของสถานะตรงนี้ออกมานะคะมันเป็นการตระหนักรู้นะคะแล้วก็เป็นผู้เสียสละอย่างหนึ่งเลยนะไพ่ใบนี้นะคะ ค่ะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเรามาเปิดไพ่ใบต่อไปดีกว่านะคะ ใบต่อมานี่นะคะ เป็นผู้หญิงสวยเลยนะ Nine of Pentacles นะคะ9เหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะกดชาก็เปิดได้บ่อยนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินฐานะนะคะความสุข นะคะที่มีเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ ความจริงแล้วอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่จัดว่ามีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะมีฐานะพรั่งพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะรักธรรมชาติรักสัตว์นะคะ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าไม่ด้อยไปกว่าใครเลยนะคะ แล้วก็ เงินเนี่ยมีเข้ามาตลอด หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีมาแต่ก่อนนะคะ หรือถ้าหากบางท่านเนี่ยคุณอาจจะสร้างฐานะด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือ เป็นที่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกอะไรอะคะ คือมีความพอใจในตัวเองอะจากตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้อะไรมากมายกับชีวิตนะคะ แล้วก็ คุณคิดว่า สิ่งรอบข้างตัวเนี้ย มันก็พอเพียงสำหรับคุณนะคะ ในการสร้างฐานะต่างๆในตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็น Three of Wands นะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณกำลังรออะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ รองานก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณดีลเรื่องงานอยู่นะคะ คุณก็กำลังรอคำตอบจากผลงานชิ้นนั้น หรือว่าโปรเจกต์ชิ้นนั้นอยู่นะ แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณก็เหมือนกับรอใครคนหนึ่งนะคะ ในคนที่คุณดีลด้วยนะคะ รอในส่วนของคุณอาจจะมีระยะห่าง กับคนคนนี้ได้นะคะ คุณก็รอว่าเขาจะมีปฏิกิริยากับคุณอย่างไร บางท่านนะคะ ก็ส่งข้อความไปหาเขานะคะ ก็เป็นการนิ่งนะคะ ไม่มีคำตอบตอบกลับนะคะ คุณก็รอคำตอบว่าเขาจะอ่านไหม เขาคิดยังไงนะคะ คือมันเป็นการรอนะคะ รอคำตอบนะคะ ก็ เป็นไพ่ของการรอนะคะ รอคอยนะคะ แต่คุณก็เก่งนะ ที่คุณเหมือนเป็นคนที่รอได้ แล้วก็มีความอดทนสูงนะคะ คือมันเหมือนกับว่า คุณอะเป็นคนนิ่งนะคะ นิ่งแล้วก็มีความอดทนนะคะ ในการรอนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ อันนี้เป็นไพ่บทสรุปนะคะ เป็น Four of Cups นะคะ 4ถ้วยนะคะ บทสรุปนี้ก็คือว่าไพ่กำลังจะบอกว่ามี3ถ้วยที่ตั้งอยู่ แล้วก็มีถ้วยหนึ่งนะคะ ที่ยื่นมือออกมานะคะ เป็นความพิเศษอะค่ะ ที่ถ้วยใบนี้ยื่นให้คุณนะคะ แต่เหมือนคุณเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจนะคะ เหมือนคุณกำลัง รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ กับหน้าไพ่นี้นะคะ ก็น่าจะเป็นที่ว่า คุณเนี่ย มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ สภาวะจิตใจนะคะ ด้านอารมณ์ของคุณเนี่ยนะคะ ไพ่ก็บอกว่า บางทีเนี่ยคุณอาจจะมี คนนะคะที่ชอบคุณอยู่นะคะ ก็เหมือนถ้วยเนี่ยค่ะ แต่คุณก็ยังเฉยๆนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณยังเหมือนกับ เบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะ เหมือนกำลังรอใครอยู่สักคนหรือเปล่าคะที่มันตอบโจทย์คุณตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ค่ะ แล้วไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น Seven of Wands นะคะ ช่วงนี้นะคะเหมือนคุณกำลังต่อสู้กับงานอยู่นะคะ มันอาจจะอื่นๆใช่ไหมคะ ในเรื่องของการงานใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ต้องปักหลักปักฐานนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ มันอาจจะมีงานที่อาจจะดู ยุ่งยากนิดนึงนะคะ ในหัวจิตหัวใจคุณนะคะ แล้วก็ดูเยอะนิดนึงนะคะ แต่คุณก็ต้องต่อสู้แล้วก็ฟันฝ่ามันไปให้ถึงฝั่งแล้วก็ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ จิตใจคุณนะคะ สภาวะในเรื่องของอารมณ์ความรักนะคะ คุณก็เหมือนกับว่ารู้สึกไม่ค่อย ปลอดภัยนะคะ ต้องการที่บางทีบางท่านนะคะ ความรู้สึกที่กดชาสัมผัสไพ่นะ ก็ยังต้องต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองอยู่นะคะ ในการรักษาสภาพจิตใจของคุณตอนนี้นะคะ เพื่อที่ให้มันดูมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับการทำนายไพ่วันนี้ของกดชานะคะ หากใครผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ พบทางสว่างนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าบางทีอะชีวิตของเรามีอุปสรรคใช่ไหมคะ มีทางหนึ่งที่เราจะทำให้อุปสรรคมันน้อยลง หรือว่าไม่ค่อยติดขัดคือการทำบุญค่ะนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะ ก็ ทำบุญตามจิตศรัทธานะคะ อันนี้ก็ไพ่ก็แนะนำมานะคะ โอเค ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟังช่องกดชาพีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มี กดชาขออวยพรนะคะ ให้คุณนะคะที่มาฟังคลิปกดชาวันนี้นะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ พบเจอสิ่งที่ดีๆ พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี พบเจอในส่วนของแสงสว่างทางด้านการเงินการงานความรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ